ภาพนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ยังคงเดินทางมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกวังตะไคร้จังหวัดนครนายกรวมทั้งภาพของผู้คนที่กำลังลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแสดงให้เห็นว่าหลายคนไม่ได้มีความวิตกกังวลกับกระแสข่าวเรื่องน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกวังตะไคร้ที่ก่อนหน้านี้ข่าวถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าน้ำตกวังตะไคร้ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้มีน้ำกำลังมาจากเขาใหญ่ สีดำคล้ำ ไหลเชี่ยว จนทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานต้องประกาศงดลงเล่นน้ำนั้น ทางด้านของร้อยตรีศักดิ์ชัยบัวภาคำ รองผู้จัดการอุทยานแห่งชาติน้ำตกวังตะไคร้ บอกว่ากระแสข่าวนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด สถานการณ์น้ำในอุทยานยังเป็นปกติ ไม่มีเหตุการณ์น้ำป่าอย่างที่เป็นข่าวทั้งนี้ทางอุทยานมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนักท่องเที่ยวและประจำอยู่บริเวณต้นน้ำเพื่อคอยสังเกตการสถานการณ์น้ำป่าอยู่ตลอดเวลาหากเกิดมีน้ำป่าไหลมาจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างน้อย 30 นาทีพร้อมทั้งอพยพนักท่องเที่ยวขึ้นจากน้ำไปประจำอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยได้ทันที ส่วนที่บอกว่าน้ำนั้นมีลักษณะแดงหรือเปลี่ยนสีจนขุ่นนั้นเกิดจากการที่น้ำไหลกัดเซาะตามตลิ่งปะปนกับดินทรายจึงทำให้น้ำมีสีที่เปลี่ยนไป
จริงครับคือวังตะไคร้เราไม่มีเคยปิดแล้วเพราะวังตะไคร้เรามีการรักษาความปลอดภัยได้ดีมากเพราะเราจะมีเจ้าที่คอยขึ้นอยู่ที่ต้นน้ำคอยดูน้ำป่าถ้ามีน้ำป่ามาเราสามารถแจ้งเตือนภัยได้30 นาทีเราสามารถเอานักท่องเที่ยวขึ้น จากการเล่นน้ำได้ทั้งหมดแต่ช่วงนี้ไม่มีครับไม่มีน้ำป่าก็อยากจะฝากสื่อนะครับถ้ามี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำป่าก็ขอให้ติดต่อโดยตรงเลยนะครับที่อุทยานวังตะไคร้ครับการออกสื่อไปโดยที่ไม่มีข้อมูลมันอาจจะทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดเราเสียได้ครับ
ทั้งนี้รองผู้จัดการอุทยานแห่งชาติน้ำตกวังตะไคร้ขอยืนยันว่าในพื้นที่ไม่มีน้ำป่าเกิดขึ้นแต่อย่างใดนักท่องเที่ยวยังคงสามารถเดินทางมาเที่ยวได้ตามปกติและหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อกับทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกวังตะไคร้ได้โดยตรง ทีมข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน